ว่าก่อนหน้านี้ไปชาร์จแบตที่ทะเล
เป็นยังไงบ้าง
เกาะช้างเกาะ
อ๋อใช่ก็ถือว่าเป็นทริปของครอบครัวนะคะก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ไปเที่ยวทะเลนานที่สุดจริงๆเลยก็คือไปเกือบ10วันนะคะไปตั้งแต่วันที่26แล้วก็กลับมาวันที่2
เป็นยังไงบ้างคะพี่ทริปนี้ได้ชาร์จแบตเต็มที่ไหม
ค่ะ ก็สนุกนะคะแต่ก็ผจญภัยนิดนึงเพราะว่าอย่างที่บอกว่าพอเรา คือเราอยู่บนเรือตลอดเวลานะคะเราก็เดินทางในเรือเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีคลื่นมีลมอะไรบ้างมันก็ต้องมีการดูคลื่นลมนะคะมันก็จะมีการกระเทือนมีอะไรมีพายุมีอะไรบ้างด้วยก็มีการนอนค้างคืนในเรืออย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นการผจญภัยที่สนุกอีกรูปแบบหนึ่งนะคะคือ เราไปถึงเกาะไหนเนี่ยเราก็จะลงไปเกาะนั้นนะคะเราก็แบบว่าซื้ออาหารมาแล้วก็มาทำทานกันบนเรือเพราะว่ามันก็มีที่พัก บนเรือด้วย
ทริปนี้ พี่คนฮือฮานิดนึง ยังเป๊ะอยู่เลยพี่เก๋
โอ้ย ถ้าอันนั้นบิกินี่อันนั้นไม่ใช่ทริปนี้
อ่า
อันนั้นที่น้องๆเห็นหลายๆคนเอาไปลงนะคะอันนั้นเป็นทริปอีกอันหนึ่งที่ไปภูเก็ตค่ะอันนั้นไปภูเก็ตเนี่ยไปกับคุณแม่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็แบบไปคุณแม่ก็แบบเต็มที่แต่ว่าอาทิตย์นี้เนี่ยใส่แขนยาวเพราะว่าคือกลัวดำด้วยนะคะเพราะว่าคือไม่ใช่กลัวดำดำไม่เท่าไหร่คือกลัวดำไม่เท่ากันแล้วมันจะเป็นรอยก็เลยใส่เป็นชุดว่ายน้ำแขนยาว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คือคนก็แซวว่าอุ๊ยทริปที่แล้วยังวิ่งเลยทริปนี้ก็เลยวิ่งแล้วที่วิ่งไม่ใช่อะไรนะก็คือคนกันเองนะคะก็คือชุดว่ายน้ำเนี่ยคืออย่างที่บอกว่าเราอยู่ในวงการมาสักพักใหญ่ๆแล้วเนี่ยเราก็จะมีเพื่อนมีน้องแน่นอนนั้นก็ถือว่าเป็นหนึ่งในแบบ คอลเลคชันสวยๆของน้องกระแต เป็นพรีเซนเตอร์นะก็ช่วยน้องสาวคือกระแตเขาก็ส่งชุดว่ายน้ำมาให้นะคะแล้วก็บอกว่าพี่จะใส่ได้หรอเพราะกระแตเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยบอกเชื่อหนูพี่ชุดว่ายน้ำหนูใครใส่ก็แบบดูแบบมีเซ็กซ์แอพพีล
ค่ะ
ซึ่งก็ได้รับการตอบรับที่ดีนะคะจากน้องๆสื่อมวลชนหลายๆคนอย่างที่เห็นค่ะ
คนคือฮามากค่ะพี่เก๋ว่าหุ่นเรายังเป๊ะปังอยู่เลย
ยังเป๊ะอยู่ ยังเสียอยู่
แหมพี่ก็เพิ่ง18เอง จะบอกว่าให้ไปไหนล่ะก็จริงๆการดูแลสุขภาพร่างกายมันเป็นสิ่งสำคัญนะคะและด้วยอาชีพของเราอยู่แล้วด้วยและไม่ว่าพี่เก๋จะทำงานอะไรก็ตามเนี่ยความที่เราเคย มีทั้งเฟซบุ๊กทั้งหนังสือนะเกี่ยวกับ beauty guru หรือการแนะนำเรื่องสุขภาพเนี่ยคือก่อนที่เราจะไปแนะนำคนอื่นเนี่ยเราก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีซะก่อนจริงๆเก๋ไม่อยากจะบอกว่าเก๋เนี่ยโอ้โหสวยไม่มีที่ติไม่ใช่นะคะเก๋ก็มีช่วงจังหวะที่แบบผิดพลาดอ้วนแบบหุ่นพังมันก็มีแต่ว่าเราก็ต้องทำการบ้านคือไปแก้ไขอะค่ะคือสุดท้ายที่สุดเราเนี่ยมันอยู่ที่ตรงนี้เลย คือปากของเราคือต้องทานอะไรก็ต้องมีระเบียบวินัยรู้จักตัดใจเท่านั้นเองมันแค่นั้นเอง
พี่เก๋คะเวลาใส่ชุดว่ายน้ำพี่ปอว่าไงบ้างเขาโอเคกับชุดไหมหรือว่าต้องผ่านเซ็นเซอร์เขาก่อน
คือ คือแผนกสนับสนุนเลย
อ๋อเหรอ สนับสนุนให้ใส่
ใช่เพราะว่าเก๋ก็บอกคือเก๋ก็แซวนะคะวันนี้บอกทำไมแบบว่าที่ไปกับแม่ใส่แบบทูพีซทำไมอันนี้แขนยาวเก๋ก็เลยแซวว่าแหมก็แบบมันตากแดดอะไรเงี้ยบอกว่าแล้วอย่างเก๋ก็พี่ก็แซวว่าโตแล้วจะใส่อะไรมากมายบอกไม่จริงไม่โตเลยใครบอกโตจริงๆพูดกันไม่ได้พูดว่าโตนะบอกว่าแบบแก่แล้วไม่ต้องใส่หรอกจะเอ็กไปไหนอะไรเงี้ย
ห่วงไหมคะ
คือไม่ได้บอกว่าชอบสนับสนุนในขนาดนั้นไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่าคือคุณหมอเขาแค่รู้สึกว่ามันก็มั่นใจได้คือชุดว่ายน้ำก็คือชุดว่ายน้ำอะค่ะคือถ้าเราใส่แล้วเรารู้สึกมั่นใจอะไรเงี้ยก็โอเคแบบไม่ต้องมาใส่ชุดว่ายน้ำมาพันผ้าใส่กางเกงขาสั้นอะไรเงี้ยจะลงทะเลจะอะไรอย่างเงี้ยเก๋ก็บอกว่าว่ายน้ำทะเลมันไม่ได้เหมือนว่ายน้ำสระซะหน่อยบอกก็เนี่ยแหละอยู่ในเรือประหยัดน้ำตื่นเช้ามาไปอาบน้ำในทะเล ให้สดชื่นแล้วค่อยมาแปรงฟันล้างหน้าในเรืออะไรประมาณเนี้ยค่ะ
พี่เก๋จะมีเซอร์ไพรส์สลัดชุดว่ายน้ำอะไรให้เห็นไหมอะ
คงไม่มีแล้วแหละเพราะว่าด้วยความที่คือไม่ใช่ว่าไม่มีเพราะพี่แบบว่าไม่มีนะ คือมันมีคนถ่ายเยอะมากๆเลยคงมีตัวเลือกเยอะพอสมควรนะคะแล้วก็พี่เก๋ก็ถ่ายมาเยอะมากๆแล้วนะคะแล้วก็แต่ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ
ก็ยังได้อยู่
อยากให้เก๋ฟิตเนี่ยก็อยากจะมีอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้เราฮึดนะพอมันมีอะไรให้เราฮึดเนี่ยมันก็รู้สึกว่าเราทำได้เต็มที่สมมติถ้าเกิดเก๋ยังพอขายได้นะคะแต่ว่าคงเบื่อกันแล้วแหละ
พี่เก๋ไม่ได้กลัวเสียลุคแบบ
พี่เก๋คะ
ลุคเป็นแบบนางสมาคมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมูลนิธิใช่ไหมคะคืออย่างที่พี่เก๋บอกว่ามันก็พิสูจน์ตัวเองพอสมควรแล้วนะคะกับการเดินทางการทำงานมาตลอด6ปีเต็มนะคะกับการเรียกว่าการปฏิบัติตัวของเก๋เองและเก๋มั่นใจว่าเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ทุกอย่างได้จริงๆแรกๆเนี่ยแน่นอนอาจจะต้องมีคนพูดถึงกล่าวว่าเอ้ยแบบเขาเป็นอย่างนี้แล้วเขาจะมาช่วยแมวหมาแมวจริงหรือเปล่าเขาจะน่าหรือเปล่าเก๋ว่าหนทางพิสูจน์มาการเวลาก็พิสูจน์คนแล้วว่า คือหน้าที่ของเก๋เนี่ยเรามีหลายบทบาทซึ่งแน่นอนตอนที่เก๋เป็นนางแบบเก๋ก็ทำตามหน้าที่ที่สไตลิสต์หรือว่าหนังสือหรือว่า ลูกค้าที่เขาจ้างเราให้ถ่ายแฟชั่นแต่วันนี้เนี่ยกับมูลนิธิเนี่ยเก๋ก็ทำด้วยใจจริงๆซึ่งเก๋รู้สึกว่าส่วนหนึ่งแล้วเก๋ทำได้ดีแล้วเก๋รู้สึกว่าเก๋ถนัดและเก๋รู้สึกเก๋ทำได้เต็มที่มันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเท่านั้นเองค่ะ
แต่เรามันก็ยังมีกระแสแบบเราสร้างภาพอยู่นั่นแหละพี่เก๋เราเบื่อเลยไหม
ก็เนี่ยมีแต่คนจะแซวแบบเอาจริงๆนะคะเหมือนเพื่อนๆกันช่วงที่แบบว่าเรามีเคสเยอะๆมูลนิธิเยอะๆค่ะเพื่อนๆก็จะแซวว่าเนี่ยคือตอนนี้มันโลกมันเปลี่ยนไปอย่างสมัยที่เข้าวงการมาเนี่ยใครที่มีข่าวไม่ดีเนี่ยก็จะไม่มีใครสนใจก็คือจะไม่มีงานแต่ก็กลายเป็นว่าปัจจุบันนี้พอใครแบบมีข่าวมีกระแสแรงๆเนี่ยกลับกลายเป็นจะมีได้
มีงาน
รับความสนใจมากยิ่งขึ้นหลายครั้งที่ตะเกียบบอกว่ามีเคสเยอะๆ The Voice มีเคสเยอะๆเนี่ยอยากให้นักข่าวหรือใครช่วยประชาสัมพันธ์จังเลยเพื่อนยังบอกเลยว่าแจ้งสิปล่อยภาพสิอะไรเงี้ยกลายเป็นเพื่อนๆทุกคนยังอยู่ด้วยซ้ำขนาดคนใกล้ตัวสนิทบอกว่าเนี่ยเป็นข่าวสิรับรองมีคนมาช่วยหมาแมวเยอะแน่เลย ไปทำอะไรสักอย่างนึงไอ้เก๋ก็บอกโอ๊ยมันไม่ต้องขนาดนั้นหรอกคือมันกลายเป็นกลับตาลปัตรกันนะคะเพราะฉะนั้นเก๋เลยบอกว่า อะไรก็ตามเนี่ยเก๋ว่าจริงๆแล้วภาพที่เราเห็นเนี่ยมันก็คือเป็นไดอารี่ส่วนหนึ่งซึ่งแน่นอนเราเปิดเป็น Public สาธารณะก็คือ Instagram กับ Facebook ซึ่ง Social Network เนี่ยอย่างที่บอกว่าด้วยความที่เราโตแล้วเนี่ยจะทำอะไรก็ตามเนี่ยเราต้องไตร่ตรองมาดีแล้วว่าเราลงไปแล้วเนี่ยมันไม่มีโอกาสแก้ตัว ลงต่อให้ลงแล้วลบแล้วเดี๋ยวนี้เก๋มั่นใจว่ามือแคปนะคะบรรดาเพจต่างๆเนี่ยเร็วมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความที่เก๋ด้วยเก๋อายุขนาดนี้แล้วนะเก๋ต้องคิดให้ดีก่อนจะทำแล้วทำแล้วถามว่าบางทีเลยเคยลงแล้วแบบมุมนี้อ้วนจังเลยจะเปลี่ยนเก๋ยังบอกเลยว่าไม่ต้องเปลี่ยนแบบผู้จัดการบอกว่าเปลี่ยนเถอะบอกไม่ต้องเปลี่ยนแล้วแหละไม่ทันแล้วแหละห้องจับตรงแคปชั่นตรงอ้วนแล้วแหละไม่ทันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น
อย่างคนที่คอยจับผิดเราอย่างเงี้ยพี่เก๋ เลือกที่จะมองข้ามไปเเลยไหมคะเราก็ทำมานานแล้วกับจุด
คือจริงๆเก๋จริงๆแล้วเก๋ถือว่าเก๋ติเก๋คำตินะคะก็มันก็เป็นคำวิจารณ์ความวิจารณ์ที่เราจะเก็บไว้ปรับปรุงเหมือนกันคือไม่ได้ว่าไม่ฟังเลย หลายท่านก็มีอย่างวันนั้นไม่นานนี้เองนะคะคือพอดีจังหวะจริงๆที่เก๋ใส่ชุดนอนลงไปช่วยแมวแล้วด้วยความที่คุณแม่แล้วก็คนที่ไปด้วยกันเนี่ยก็ไม่อยากให้รู้ว่าเราเหมือนขโมยของไปกระถางต้นไม้ของห้างห้างหนึ่งนะคะก็มีการถ่ายรูปไว้ก็มีคนมาแซวว่าทำไมชุดช่วยแมวสั้นจังเลยคะอะไรเงี้ย เก๋ก็จะเข้าไปเขียนใกล้คืออันนี้เก๋ตอบได้จริงๆเก๋ก็จะบอกว่าขอโทษจริงๆค่ะมันเป็นอุบัติเหตุไม่ทันตั้งตัวแล้วชุดที่ใส่มันไม่ใช่ชุดสวยงามด้วยมันเป็นแบบเป็นชุดอยู่บ้านนะคะชุดใส่สบายๆชุดอยู่บ้านชุดนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่นั้นเองคือเก๋รับคำวิจารณ์ได้นะคะเพราะเก๋เชื่อว่ามันไม่ได้แบบ โหแบบรับแต่เรื่องสวยๆงามๆเพราะบางทีถ้าสวยงามมากๆมันอาจจะไม่จริงก็ได้เพียงแต่ว่าถ้าอันไหนมันจริงหรือเราสามารถตอบได้แก้ คือสามารถให้เรามีคำตอบได้เนี่ยเก๋ว่ามันก็ถือว่ามันก็แฟร์กันทั้งสองฝ่าย อย่างที่บอกนะคะว่าเราก็เป็นคนของสาธารณะของประชาชนนะคะคือเก๋ก็ดีใจนะอย่างที่บอกว่าแต่ก่อนคนเรียกเราแบบว่าสมมติเรียกนางแบบหรือแบบสาวขับเอฟอะไรก็ตามแบบหรือสาวเซ็กซี่อย่างเนี้ยเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วนะนั่นไงนั่นไงคนนี้เขาเก็บแมวนะเขาช่วยหมาไฟไหม้หรือล่าสุดเนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานเลยที่มาออกบูธที่เนี่ยค่ะเก๋ได้ออกมาจากมาบุญครองก็มีคนเด็กๆเรียกแบบพี่เก๋ชลดาพี่เก๋ชลดาเก๋ก็ตายละ มีแฟนคลับวิ่งตามขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยก็มีผลงานอะไรแบบมันไม่มีมันแบบช่วงนี้เราไม่ได้ออกอีเวนต์นานมากปรากฏว่าเขากำเงินมา500แต่จะขอบคุณน้องคนนั้นถ้าดูทีวีอยู่นะคะเขากำเงินมา514 บาทเขาจะบริจาคเงินให้กับเคสมูลที่ The Voice เสียงจากเรา แล้วก็พูดชื่อได้เป๊ะมาว่าผมอยากช่วย หมาตัวที่โดนรถทับขาขาดนะครับและไม่มีค่ารักษาแล้วเคสนั้นนะคะ The Voice ลงท้ายได้บอกให้ลงด้วยเลข14เขาก็เลยจะบริจาคเงิน514 บาทวิ่งตามมาไกลมากเลยปับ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  ที่แบบคือเราก็ตกใจนึกออกปะเราคิดจะอุ้ยถ้าแบบอย่างนี้โทษนะคะถ้าใครจะมาทำร้ายเราก็คือเต็มที่เลยนึกออกปะเขามาเต็มแรงอ่ะปรากฏว่าก็มาบริจาคเงินให้กับมูลนิธิซึ่งเก๋ก็ถือว่าเก๋ดีใจมากๆคือทุกคนพูดเสมอนะคะแม้กระทั่งวันนี้ตั้งแต่แรกๆที่คุณแม่บอกว่าแน่ใจแล้วเหรอว่าจะทำตอนนี้คุณแม่บอกว่าเธอมาถูกทางแล้วจริงๆเพราะว่าพวกเขาพูดไม่ได้แต่เขาก็มีชีวิตเหมือนกัน
เก๋ขอถามอีกภาพหนึ่งในไอจีเห็นเป็นปาร์ตี้อะไรคะมีแต่งเป็น
แต่งสาวนี่คือยังไงคะพี่เก๋
ที่เด็กรู้จัก
โอ้น้องๆนี่เร็วมากเลยอ่ะ คือต้องบอกว่าพร้อมเนี่ยเป็นคนที่ทำอะไรก็ทำเต็มที่นะคะ ที่เก๋กะแล้วยังแซวตั้งแต่ตอนแรกเลยว่าแน่ใจเหรอคือจริงๆเนี่ยต้องบอกว่ามันก็ เป็นงาน ปาร์ตี้สวัสดีปีใหม่ New Year ค่ะ คือเป็นงานปีใหม่เป็นงานปีใหม่ขำๆเราก็จัดในบ้านของพร้อมเองนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคนที่มาในบ้านเนี่ยทุกคนเนี่ย เป็นเพื่อนนักเรียนก็คือพร้อมเนี่ยเขาเรียนตอนสมัยที่เขาอยู่เมืองไทยเนี่ยเขาเคยเรียนโรงเรียนอินเตอร์บางกอกพัฒนาเมื่อวานก็เป็นการรวมรุ่นเพื่อนนักเรียนสมัยมัธยมเขาก็จะคิดธีมกันมาสนุกสนุกแล้วก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าใครเป็นคนคิดธีมนี้ว่าให้ cross sex
เก๋ไม่ได้คิด
เก๋ไม่ได้คิดแล้วเก๋เนี่ย last minute มากคือรู้วินาทีสุดท้ายเพราะว่าเก๋ได้มาออกบูธตั้งแต่เช้า พร้อมก็โทรมาบอกว่าเออซื้อวิกให้หน่อยได้ไหมครับอะไรเงี้ยบอกเอาไปทำอะไรบอกว่าวิกอะไรแล้วก็เนี่ยตรงเนี้ยถ่ายรูปโตคิวถ่ายทีละเลยทรงนี้ไม่เอาให้เก๋ลองใส่ถ่ายนี้ไม่เอาอะไรเงี้ยบอกว่าผมอยากทำเต็มที่เพราะว่าผมก็แบบ เป็นเจ้าภาพเป็น host พร้อมก็เป็นแผนกปิ้งย่างเป็นแผนกอาหารบาร์บีคิวเพราะเขาเป็นเชฟด้วย เต็มที่เลยนะคะแล้วแบบมีการ request ทุกอย่างนะว่าถ้าเสื้อเฉยๆหรือไม่มีเสื้อในล่ะ ไปร้านเสื้อในปั๊บบอกว่าโทษนะคะเอาคัพที่ใหญ่ที่สุดคนขายมามองหน้าไม่ได้ซื้อให้ตัวเองค่ะ ซื้อให้คนอื่นค่ะอะไรเงี้ย
เห็นพี่เขาแต่งออกมาแล้วเป็นไงบ้างพี่ตกใจไหมหน้าสวย
คือ หัวเราะเพราะความเอ็นดูมาก คืออะไรคือเก๋รู้อยู่แล้วว่าพร้อมเขาทำอะไรเขาเป็นคนทุกอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะทุกเรื่อง
ค่ะ
คือนี่ไม่ใช่แฟนซีแรกแต่เผอิญแฟนซีนี้พอดีเก๋ถ่ายลง IG เก๋คนก็เลยเห็น
ค่ะ
และเก๋ตั้งใจแกล้งเขาเลยแหละเอาจริงๆแต่ว่าแฟนซีอื่นเขาก็ทำเต็มที่นะเขาแต่งเป็นมนุษย์เขียวเป็นซูเปอร์แมนเขาก็เต็มที่มาแล้ว
ค่ะ
เขาก็แบบว่าบอกว่าต้องมีอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยแล้วคือเก๋แค่โทษนะคะเมื่อวานก็แซวเขาว่าแบบแหมฮันนี่ครับหมั่นไส้ดูท่าใครสอนให้ทำไอ้โทษนี้ไม่ผมไม่ยาวไอ้ท่าแบบเนี้ย เขาบอกว่าไงรู้ป่ะก็ผมเห็นสาวๆไทยเวลาลง IG อ่ะชอบทำมุมเนี้ย ผมก็ทำมุมนี้ผมก็อ่ะแล้วแกทำมุมนี้เหรอแล้วตอนนั่งไขว่ห้างเห็นป่ะที่ทำมืออย่างเงี้ยทำอะไรก็เขาก็บอกว่าอ้าวก็ตอนนั้นฮันนี่ถ่ายแบบอะผมก็เห็นใน Facebook อะสมัยก่อนอะทำท่านี้เลยแล้วก็จือปาก เป็นฝรั่งยังพูดจือปากเป็นแล้วไม่ใช่แค่เก๋คนเดียวนะ ขออนุญาตนะคะสามีคุณเจนสุดาเนี่ยพอลลี่พี่ชายคุณพร้อมก็เหมือนกันนะคะ ทำอะไรอะพอลลี่ก็ผมเห็นผู้หญิงไทยพอทำเซ็กซี่ต้องทำตาเหมือนกับเผ็ดแบบนี้ตลอดเวลาอะไรเงี้ย ก็เลยเป็นเรื่องสนุกสนานคือทุกคนแบบแต่งผู้ชายแต่งผู้หญิงหมดคุณเจมนทนนะคะยังมีคนมาแซวว่าคุณเจหน้าสวยกว่าเก๋เลย เจก็น่ารักมากประคาดผมใส่ชุดแบบน่ารักน่ารักยังมีคนมาคอมเมนต์ใน Facebook เลยว่าแบบนี่หรือในแบบอันดับหนึ่งที่ค่าตัวเคยแพงที่สุดในอดีต
ตอนนี้เป็นนางแบบไปแล้ว
ใช่เป็นนางแบบไปแล้วไม่ใช่นายแบบก็เป็นความสนุกสนานเล็กๆนะคะหลังจากช่วงที่เราก็ต้องเยียวยาหัวใจกันนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่บอกว่ามันก็เป็นช่วงเวลาซึ่ง เราก็ผ่านความโศกเศร้าซึ่งทุกคนเป็นเหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นอะไรเล็กๆน้อยๆที่เขาทำกันแล้วเนี่ยมันมีความสุขมันก็เลยเป็นในกลุ่มคนแล้วก็เป็น family ในครอบครัวเป็นพี่สาวพี่ชายคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เพื่อนๆกันหมดเลย